สวัสดีครับ สวน กัลยกรครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนมาเก็บเมล็ดยางแห้งนะครับ สิ่งที่เรามองว่าเหมือนจะไม่มีค่านะครับ แต่จริงๆแล้วมีค่านะครับผม โอเคครับ ไปรับชมกันเลยครับผม พอถึงฤดูฝนนะครับ ลูกยางก็จะแก่นะครับนี่ครับ แก่เสร็จแล้วก็จะแตก แตกแล้วก็จะทำให้มีเมล็ดร่วงลงพื้นนะครับ ครับให้ดูลูกยางที่แก่ก่อนนะครับ ว่าเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเม็ดที่พื้นเลยนะครับ ว่าเราจะเก็บเอายังไงนะครับ เวลาที่เม็ดยางจะร่วงก็คือต้องเป็นเวลาที่มีแดดจัดๆนะครับ คือมันจะทำให้ไอ้ลูกเขาแห้งแล้วก็แตกนะครับ แตกแล้วก็มีเสียงระเบิดนะครับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กขึ้นตามสวนยางโดยทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีเมล็ดร่วงลงมาข้างล่างนะครับ แต่วันนี้ ไม่ได้มีเสียงไอ้เมล็ดยางแตกเลยนะครับ เพราะว่าฟ้าครึ้มครับ ไม่มีแสงแดดเลยครับ นี่นะครับ เราให้ดูเมล็ดยางนะครับนี่ครับ ก็จะร่วงมาอยู่กับพื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมาเก็บเอาแบบนี้นะครับ ก็จะให้เพื่อนๆดูนี่นะครับ เมล็ดยางจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราก็จะมาใส่ถังไว้ ก็จะร่วงอยู่กับพื้นเนี่ยครับ อยู่ทั่วไป เราก็เก็บเอานะครับ นี่ครับ เมล็ดยางแห้งนี่ลานยางเขารับซื้อไปไว้ให้กับจะมีคนที่เขาเพาะต้นยางขายนะครับ เขาจะมารับซื้อไปอีกที โดยเขาจะเอาไปเพาะเป็นต้นขึ้นมาแล้วก็จะนำยางพันธุ์ดีไปเสียบยอดนะครับ หลังจากที่เขานำยางพันธุ์ดีไปเสียบยอดเสร็จนะครับ เขาก็จะอนุบาลไว้แล้วก็นำกลับมาขายให้กับชาวสวนยางอีกนะครับ เราก็จะมาเก็บเอาตามสวนยางนี้เลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันก็มีอยู่ทั่วไปนะครับ แต่ว่าสวนผมค่อนข้างจะรกนะครับ เพราะยังไม่ได้ตัดหญ้าก็จะเก็บยากหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าใครที่ร่างกายไม่แข็งแรงนะครับ นั่งยองๆไม่ได้นี่คือหมดสิทธิ์เลยนะครับ งานนี้นะครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนผมก็คงไม่ไหวครับ แต่ว่าพอมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วคือร่างกายแข็งแรงขึ้นเยอะเลยครับ ก็นี่ก็เป็นข้อดีนะครับที่ ลาออกจากงานประจำมาทำเกษตรครับ คือทำให้สุขภาพดีขึ้นเยอะเลยครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับเก็บมาประมาณสัก2ชั่วโมงกว่ากับ3ชั่วโมงแล้วนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับนี่ครับประมาณ10กว่าโลครับ น่าจะประมาณสัก15โลได้นะมั้ง ครับผม ก็ลานยางเขารับซื้อกิโลกรัมละ8บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีสวนยางก็ลองไปเก็บดูนะครับ แต่ บอกไว้ก่อนนะครับ ต้องร่างกายแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเราต้องนั่งยองๆเก็บใช้เวลานานอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ